วันนี้นะครับผมธนงศักดิ์ นิน้อยนะครับมีโอกาสได้มานำเสนอในส่วนของคุณประโยชน์นะครับของการที่ใช้หญ้าแฝกในการที่ดูแลนะครับอุ้มน้ำโอบดินในพื้นที่ ซึ่งนะครับหญ้าแฝกเนี่ยบอกได้ตรงๆนะครับว่าผู้ที่มีแนวคิดหรือว่าผู้ที่เคยเห็นจากในเรื่องของโครงการพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวแล้วเนี่ยครับท่านที่ยังได้แต่เห็นและก็ได้แต่คิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสมานำเสนอเนี่ยเพื่อที่จะนะครับให้ท่านได้รับทราบเพราะตัวผมเองนะครับในพื้นที่ที่ผมได้ใช้หญ้าแฝกอยู่เนี่ยก็ได้เห็นถึงคุณประโยชน์นะครับว่าหญ้าแฝกช่วยอุ้มน้ำโอบดินอย่างไรนะครับ ในส่วนของการที่เราใช้หญ้าแฝกนะครับหญ้าแฝกนั้นมีคุณสมบัติในเรื่องของรากนะครับ อย่างที่เราพอทราบก็คือจะช่วยในการยึดเกาะดิน แล้วก็ในส่วนจะช่วยในเรื่องของการพังทลายของหน้าดิน ก็อย่างในพื้นที่นะครับที่ผมได้ใช้เนี่ยหญ้าแฝกนะครับช่วยในเรื่องของการทำคันล้อมในการป้องกันน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการที่จะให้ร่องสวนนะครับที่เราได้ทำไม้ผลอยู่เนี่ยนะครับไม่พังทลาย แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับในเรื่องของหญ้าแฝกนะครับในช่วงของวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมก็คือช่วยในเรื่องของการป้องกันคันล้อม ในช่วงของภัยแล้งนะครับ แฝกเนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งที่ นะครับที่อุ้มน้ำโอบดินในเรื่องของภัยแล้งเนี่ยช่วงหน้าแล้งจะจัดนะครับ แฝกช่วยได้ได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าในพื้นที่ที่ผมทำเนี่ย แฝกนะครับที่เราปลูกไว้เนี่ยพื้นที่ที่มีแฝก โอบล้อมอยู่เนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยน้ำนะครับที่เราเคยลดไปหรือว่าที่เราในเคยใช้เนี่ยการระเหยของน้ำจะช้าลง แล้วก็พื้นที่จะมีความอุดมสมบูรณ์ที่ค่อนข้างจะมากกว่าพื้นที่ที่ไม่มีแฝกนะครับ ผมเองอยากให้เกษตรกรนะครับที่คิดจะใช้และลงมือปลูก อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ เพราะว่าคนที่ ใช้แฝกแล้วเห็นคุณประโยชน์ของแฝกจริงๆเนี่ยขอให้รอเวลาสักสามปีนะครับ ท่านจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่ท่านที่ไม่เคยมีแฝกเนี่ยแต่เมื่อท่านนำแฝกไปใช้นะครับ ประมาณสามปี ท่านคอยสังเกตดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผลผลิตอะไรต่างๆ ที่ท่านได้ปลูกคู่อยู่กับแฝกนะครับ ท่านจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง ท่านจะเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของผลผลิตที่ออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรของเรานะครับ อย่าคิดว่านะครับแฝกเป็นเพียงแค่ในสิ่งที่เป็นโครงการพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่า มันเป็นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องนำเข้าไปใช้แล้วก็สามารถช่วยนะครับช่วยท่านในเรื่องของการลดต้นทุน ช่วยท่านในเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำในพื้นที่ของท่านอย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่าพื้นดินทุกวันนี้นะครับมีแต่ความเสื่อมโทรมจากการทำการเกษตรในลักษณะของการทำการเกษตรที่เราอาจจะขาดในเรื่องของการเรียนรู้เท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าหญ้าแฝกช่วยท่านได้หลายอย่าง แล้วก็ในส่วนที่คนที่นำไปใช้ ผมยังเน้นอยู่ว่าขอให้ท่านใช้ความอดทนนะครับ เพื่อที่จะรอเวลาสักหน่อย เพราะว่าไม่ใช่ว่าปลูกแฝกปีนี้พรุ่งนี้ท่านจะเห็นผล หรือว่าปีหน้าจะเห็นผลบางครั้งนะครับ ในพื้นที่ดินแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกัน การเจริญเติบโตของหญ้าแฝกก็แตกต่างกัน ก็ขอให้ใช้เวลานะครับ และท่านก็ลองสังเกตดูจากความเปลี่ยนแปลง ผมคิดว่าหญ้าแฝกยังเป็นหญ้าฟ้าหญ้าเทวดา แล้วก็มันเป็นส่วนที่พ่อแม่พี่น้องควรจะนำเข้าไปใช้ในพื้นที่ของทุกคนนะครับ